นี่ครับ และผมมาอยู่ในบูธ Jeep นะครับ Jeep ถ้าพูดถึง Jeep แล้วเนี่ยต้องรูบิคอนใช่ไหมครับ สายลุยสายถึกสายทน วันนี้ Jeep มีรถไฮบริดขึ้นมาแล้ว เป็น Jeep Grand Cherokee นะครับ เป็น 4xE นี่ ความน่าสนใจคือเป็นรถ plug-in hybrid เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า ที่น่าสนใจเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Jeep เองเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องทางลุยทางป่าทางเขา ระบบขับ 4 เขาเนี่ย 4x4 เขาสุดยอดมาก ๆ นะครับ Jeep Grand Cherokee ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด 2.0 ลิตร ที่ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 16 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ใช้ไฟ AC เนี่ยชาร์จไว้ก็ overnight ก็คือเสียบข้ามคืนแล้วก็ปล่อยมันไหลไป กระแสไฟก็ลิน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 ชาร์จไปนะครับ กดโหมด EV สามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ ได้ 40 กิโลเมตร ก็ถือว่าเพียงพอนะ เพราะว่าเอามาช่วยเสริม และที่สำคัญเนี่ยตัวเลขเคลมประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อลิตร แต่มีคนนำไปทดสอบแล้วนะครับ ว่าสามารถวิ่งได้จริงเนี่ยก็อยู่ในระยะประมาณ 27-28 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห ถังน้ำมัน 60 ลิตร คูณ 27 เข้าไป ถังน้ำมัน 1 ถังก็วิ่งได้ไกลถึงระดับ 1,200 กิโลเมตรแล้ว รถคันใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 2.7 ตันนะครับ และที่สำคัญระบบขับเคลื่อนเขา ผมจะให้รายละเอียดอย่างนี้เลยแล้วกัน เป็นรถที่ขับ 4 ลุยได้ ถึงแม้จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วจะมีแบตเตอรี่แพ็คเข้ามาแล้วนะครับ ชุดเกียร์ชุดมอเตอร์เขาเนี่ยไปวางแล้วก็ขับกับชุด transfer เลย และการขับด้วย four low เนี่ยเขาจะติดเครื่องยนต์ขึ้นมา แล้วก็เสริมกำลังด้วยเครื่องยนต์ในการขับขี่ พอใช้ชุดระบบขับขี่เป็นแบบ four low เลือกเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถลุยเข้าไปในอุปสรรคได้เลย หรือเราจะใช้ EV ก็ได้ EV ก็จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย EV เพราะว่ามีชุดมอเตอร์เขาไปวางอยู่ตรงชุดขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือชุด transfer ของเขานั่นเอง รถคันนี้ที่เห็นนี่จุดต่ำสุดเขาเนี่ยลงไปได้อีก 15 เซนติเมตรนะครับ และสามารถกดยกระดับสูงขึ้นมาได้อีก 15 เซนติเมตร รวมแล้วเนี่ยระบบ Air Suspension เขาเนี่ยสามารถยืดยุบได้สูงสุดเลย คือมี stroke ให้ถึง 30 เซนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ โห สุดยอดมาก ๆ นี่คำว่า Grand Cherokee เห็นไหมครับ มีสีน้ำเงินแซม สีฟ้าแซมเนี่ย บ่งบอกว่าเขามีไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วย มาดูด้านหน้านะ มีอุปกรณ์ที่ผมอยากจะนำเสนอมากเลย นี่ กระจังหน้าใช้เป็น pattern สี่เหลี่ยม แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเป็น Jeep อยู่นะครับ ที่เป็นช่อง และซ่อนอยู่ด้านในก็คือเป็นกิวไว้สำหรับเปิดปิดรับกระแสอากาศเพื่อระบายความร้อนภายในห้องเครื่องยนต์ นะ มีกล้องด้านหน้ามีเรดาร์ รถคันนี้มี Adaptive Cruise Control แล้ว Detect ด้วยกล้อง ตัวนู้น ที่อยู่หน้ากระจกนะครับ เขาก็จะทำงาน เก็บภาพซ้อนกันแล้วก็ detect กับเรดาร์เพื่อวัดระยะ สิ่งที่สำคัญเลยกับสายออฟโรดในเวลาค่ำคืนนี่ ระบบ Night Vision ตัวนี้เป็นระบบ สแกน จับวัตถุหรือสิ่งของด้วยความร้อนในเวลาค่ำคืน ขับตอนกลางคืน กดเปิดโหมด Night Vision นี้ไว้ เขาก็จะไปโชว์แสดงบนหน้าจอมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ ว่าอาจจะเจอตัวโมสนะครับ หรือตัวสัตว์ตัวอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นวัตถุหรือจะเป็นอะไรที่มีความร้อนเขาจะสะท้อนแล้วก็ แสดงภาพให้เราเห็นเลย ซึ่งอันเนี้ยละเอียดมากๆ และยังไม่เคยเห็นนะ ว่ารถค่ายไหนจะทำมา มี JEEP นี่แหละที่ทำมา โอ้โห รายละเอียด ดูแล้วมันสวยมันหล่อมันโดนจริงๆนะ เนี่ย เห็นล้อยางเนี่ย โห สุดยอดจริงๆ ช่วงล่างเนี่ย พวก boot arm นะครับ ปีกนก เป็นอลูมิเนียมนะ ล้อแม็กขนาดขอบ 21 นิ้วนะครับ ให้ยาง 27545 โอ้โห มันพร้อมลุยแล้วอะ อยากจะเอาไปลุยจริงๆ แล้วเป็นสี two-tone ด้วยนะ ทั้งหมดมี4สีให้เลือกนะครับ สีขาว สีบรอนซ์ สีเทา สีดำนะครับ แล้วจะตัดสี สีนี่คือทำสีมาจากโรงงานเลยนะครับ การผลิตการพ่นเนี่ยก็ เขาจะต้องเพิ่มต้นทุนในการผลิตหรือการทำสี เพราะว่าต้องทำสี2รอบ สีดำทำสีขาวตัวรถ นี่มาดูด้านข้างนี่ เห็นไหมครับ เห็น fender ไหม เห็นขอบนี่ไหม โอ้โห ทำมาดีเนียบเลยนะ fitment พอดีเลยเนี่ย โห ดูดิ รับกับตัวรถแล้วมองเข้าเนี่ยไปได้องศาเป๊ะเลย ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้ว จะเห็นว่า มีแบตคำว่า Summit Summit นี่คือรุ่นท็อปสุดนะ All New Grand Cherokee นี่ เดี๋ยวเปิดฝาท้าย โอ้โห ไง โห รถมันคันใหญ่แล้วก็ดูลงตัวนะ ฝาท้าย โช้คอัพไฟฟ้ามีมาให้แล้ว งานประกอบงานอะไรหลายๆอย่างนี่ รถลุยๆเขาต้องแบบนี้เดินทางไกลเหมาะกับการเดินทางมากๆนะครับอุปกรณ์ มีมาให้ครบเลยนะ ยางอะไหล่ก็ยังมีอยู่ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้แบตเตอรี่เนี่ยเขาไปวางไว้อยู่ใต้แชสซีตรงระหว่างช่วงเบาะคนนั่งข้างหน้าแล้วก็คนนั่งข้างหลังอยู่กลางลำตัวของตัวรถนะครับ โอ้โห เห็นอย่างนี้เฟี้ยวมากๆสวิตช์ปิดอยู่นี่นะ โอ้โห เข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่าดูข้างนอกว่าหรูและข้างในหรูกว่าไปครับ นี่คือภายในของรถ แกรนด์เชอโรกีนะครับเป็นแกรนด์เชอโรกีที่เป็นไฮบริดโห มันสวยงามมากๆอลังการสุดๆเบาะที่นั่งนี่โหนั่งสบายมาก รู้สึกเย็นสบายอ่ะ เฮ้ย ได้กลิ่นอายความเป็นธรรมชาติครับ ลายไม้หรือลายการตกแต่งนะครับที่ตัดกันเนี่ยเขาพยายามให้มันกลมกลืนและมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด เห็นทิมตรงนี้ไหม นี่เป็นไม้โอ๊กนะ ไม้แท้ๆนะครับไม่ใช่ไม้สังเคราะห์ วัสดุในการตัดเย็บเนี่ย ผ้าเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นหนังแท้นะครับเป็นหนังแนปป้า มีการตัดเย็บเป็นไดมอนด์คัส แล้วก็นี่ สังเกตได้เลยว่า เขามีรูเนี่ยระบายความร้อนและเบาะเนี่ยก็มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดมากๆที่สำคัญฝั่งนู้นมีหน้าจอฝั่งนี้ก็มีหน้าจอเอาไว้ทำอะไรรู้ไหมครับเสียบพอร์ต HDMI คุณเล่นเกมได้ เล่นเกม PlayStation ได้เลยในรถโอ้โห เฟี้ยวมากๆนี่ คันเกียร์ โอ้โห เฟี้ยวจริงๆนี่ก็คือปุ่มกดนะครับที่บอกว่าปรับระดับขึ้นลง ของระบบโชคอัพนะครับก็คือเขาใช้ถุงลมในการ ลดระดับ แล้วก็เพิ่มระดับก็คือถุงลมก็จะพองขึ้นไปโหที่บอกไว้อะ ตัวเลขอะมันเยอะจริงๆนะ30 เซนคือจากจุดต่ำสุดขึ้นไปจุดสูงสุดอะเอาง่ายๆยืนพื้น standard บวกขึ้นไปได้15 เซนลงมาได้15 เซน พอปรับแล้ว รู้สึกว่า อยากลองขับเลยอะ โหแม้กระทั่งหน้า วัดเรือนไม้เนี่ยมีไฟโชว์ขึ้นมาแล้วยังมีลายเส้นเหมือนแบบเป็นลายไม้เป็นตาไม้อะ โอ้โห สวยจริงๆ ผิวสัมผัสดีมากพวงมาลัยนี่กระชับมือเลยอะ มี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ มี Limit Speed ไว้ให้กดโอ้โหมีลูกเล่นเยอะนะ เนี่ย เหลือเชื่อมากๆเบาะเนี่ย ปรับไฟฟ้าเนี่ย22ทิศทางเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะปรับยังไงเลย นึกภาพออกไหม โอ้ หลังคาเป็น Alcantara ข้างบน เป็นสีดำ โหมีสลูปมาให้ แล้วกระจกนะครับกระจกเนี่ยเป็นแบบ acoustic glass ด้วย โหเสียงในห้องโดยสารเงียบ พร้อมกับเครื่องเสียงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของ McIntosh Full System นะระบบขับ Power ขับเนี่ย ระดับแบบ900 วัตต์อ่ะ โหมันจะดังขนาดไหน แล้วก็ไม่รู้เอาไปซ่อนไว้ตรงไหนบ้างเนี่ย10 กว่าจุดเนี่ยโอ้โหมันเยอะจริงๆแบบ surround มานี่ อยากฟังเลยอะ รถคันนี้ ไม่รู้จะไปหามารีวิวจากไหนนะครับต้องมาดูในงานมอเตอร์โชว์นะ เพราะจริงๆแล้วเราก็ ไม่มีนะทำรีวิว full review ของตัว Jeep ไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะไปหามารีวิวให้ดูนะครับโอ้ ชอบจริงๆ อยากเห็นหรือยังข้างหลังมีอะไร ไปนั่งข้างหลังให้ดูครับ มา เข้ามาดู ห้องผู้โดยสารตอนหลังของจี๊ปโอ้โห สบายจริง สบายแบบสบายมากอะ่ะใช้คำนี้เลยดีกว่า ถ้า พูดแล้วเนี่ยในระดับคลาสเดียวกันคือถ้าให้ไปเทียบนะรถเขาเองเนี่ย ผมว่า ก็ต้องไปทาง BMW X5 หรือ X5 แต่คันนั้นน่ะ ถึงจะเป็น X-Drive เนี่ย การขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive แบบอัตโนมัติ คันนี้สามารถเลือกปรับได้ คือ logic ของรถเนี่ยสมองกลของรถเขาจะอ่านค่าและเราสามารถปรับได้เลย คือ 0/100 ระบบขับหลักเนี่ยจะถ่ายเทกำลังข้างหลัง 100% ได้เลย หรือเราจะเข้าในเส้นทางออฟโรดและใส่ four low ได้เพราะว่าคันนี้มี four low ซึ่ง รถพวกนั้นจะไม่มีนะครับนี่เลยคือเอกลักษณ์ของเขาความเป็น Jeep Grand Cherokee ราคา 5,490,000 บาท รับประกันตัวรถ 7 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตรโอ้โห ก็ถือว่าเขาให้มาเยอะนะ ลองมาสอบถามดูได้นะครับว่าสำหรับ เจ้าของกิจการเถ้าแก่โรงสีผ่อนเดือนละ 50,000 ก็อยู่ในเกณฑ์นี้ 50,000 กว่าบาทเพราะสอบถามมาแล้วดอกเบี้ยพิเศษอะไรก็มีลองเข้าไปสอบถาม หรือสนใจเข้ามาในงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับอยู่ที่บูธจี๊ปนะครับ